อยู่กันในแบบฝึกหัดท้าทายนะคะ หน้า 74 คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 9 การวัดความยาวค่ะ เป็นแบบฝึกหัดสสวท อยู่ในหน้าที่ 74 ค่ะ มาดูต่อกันเลยค่ะ อิฐมอญแต่ละก้อนยาว 15 เซนติเมตร ขุนวางอิฐมอญล้อมรอบต้นไม้ทั้ง 4 ด้าน เราวัดเฉพาะความยาวของอิฐทั้ง 4 ด้านได้ 4 เมตร 50 เซนติเมตร ขุนใช้อิฐมอญทั้งหมดกี่ก้อน และวางอิฐมอญรอบต้นไม้เป็นรูปสี่เหลี่ยมได้แบบใดบ้าง ตอบเพียง 2 แบบ โดยวาดรูปและบอกจำนวนอิฐทั้ง 4 ด้าน ทีนี้นะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่า อิฐมอญเนี่ยความยาวนะคะ ใช้อิฐกี่ก้อนนะคะ ในด้านยาว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ในด้านยาวใช้ 9 ก้อนนะคะ ในด้านกว้าง 1 2 3 4 5 6 ใช้ 6 ก้อน ทีนี้เรามาคิดกันก่อนว่าใช้อิฐทั้งหมดกี่ก้อนนะคะ วิธีคิด ก็เขียนเลยค่ะว่า อิฐมอญแต่ละก้อน ยาว 15 เซนติเมตร วัดเฉพาะ ความยาว ของอิฐ ทั้ง 4 ด้าน อันนี้คือโจทย์กำหนดให้นะคะ วัดเฉพาะความยาวของอิฐทั้ง 4 ด้านได้ 4 เมตร 50 เซนติเมตร หรือถ้าคิดเป็นเซนติเมตรก็คือ 450 เซนติเมตร เราก็มาหากันค่ะว่า อะไรที่คูณกับ 15 แล้วได้ 450 อะไรที่คูณกับ 15 แล้วได้ 450 อะไรที่คูณกับ 15 แล้วได้ 45 นั่นคือ 3 ใช่ไหมคะ แสดงว่าอะไรที่คูณกับ 15 แล้วได้ 450 ก็คือ 30 นั่นเอง ดังนั้น ขุนใช้อิฐทั้งหมด ก็ 450 หารด้วย 15 ก็เท่ากับ 30 ก้อนนั่นเอง ตอบ ขุนใช้อิฐ ทั้งหมด 30 ก้อน ต่อไปนะคะ ให้เขียนแนวคิด ว่า สามารถเรียงอิฐ ได้แบบใดบ้างนะคะอันนี้เราก็มาดูแบบที่ 1 แบบที่ 1 เราจะ เรียงอิฐ ในด้านกว้าง เรียง 5 ก้อนนะคะ สักครู่นะคะ เรียงอิฐในด้านกว้างจะเรียง 5 ก้อน นี้ก็ 5 ก้อน ต่อไปในด้านยาวนะคะ เราจะเรียง 10 ก้อนค่ะ คือยังไงก็ได้ขอแค่รวมแล้วจะต้องได้ 30 ก้อนนะคะ ซึ่งก็จะมีวิธีคิดมากมายหลากหลายแบบ ต่อไปแบบที่ 2 เราก็จะเรียงในลักษณะที่ ด้านยาวเนี่ยใช้ 8 ก้อนนะคะ อันนี้ใช้ 8 ก้อน ด้านตรงข้ามก็ต้อง 8 ด้วยนะคะ นี่ก็ 8 ด้วย ต่อไปด้านกว้าง เราจะใช้แค่ 7 ก้อนค่ะ รวมแล้วก็จะได้ 30 ก้อนเช่นกัน ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคำตอบเนี่ยมีมากมายหลากหลายแบบ ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ จะเลือกตอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในหน้า 74 เดี๋ยวเรารับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ